คนที่ชอบเรื่องท้าทายชอบลองของต้องดูคลิปนี้กับ 5 วิธีเห็นผี ไปดูกันเลย สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับเรื่องผีหรือวิญญาณนั้นเชื่อว่าอยู่ในความสนใจของคนไทยและคนทั่วโลกอีกด้วยนะครับหลายคนก็มีความสนใจอยากเห็นผีจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงวันนี้จึงได้รวบรวมวิธีการเห็นผี 5 วิธีด้วยกันนะครับมาเริ่มกันที่วิธีที่
Okay.
1 ตัดเล็บตอนกลางคืนเวลาที่เหมาะสมในการตัดเล็บก็คือ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้นจะไปตัดเวลาอื่นไม่ได้โดยเด็ดขาดการตัดเล็บก็มีวิธีจะต้องตัดแบบนี้นะครับนิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้และเล็บที่ตัดนั้นจะต้องเป็นรูปเล็บที่สวยงามจะตัดหักตัดขาดอะไรไม่ได้โดยเด็ดขาดหลังจากที่เราตัดที่มือขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตัดที่มือซ้ายตัดลักษณะเดียวกันก็คือนิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับเมื่อเราตัดเล็บครบทั้งสองมือแล้วเศษเล็บที่ได้ทั้งหมดให้ไปห่อไว้ในผ้าสีดำซึ่งต้องเป็นผ้าเก่าใช้แล้วจากนั้นนำไปวางไว้ทิศตะวันตกของที่นอนของเราเมื่อเราหลับนอนจะได้ยินเสียงบางอย่างนะครับเหมือนคนตัดเล็บอยู่ข้างๆเราดังแก๊ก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 นะครับเขาบอกว่าถ้าเราอยากเห็นผีจริงๆนะครับเมื่อได้ยินเสียงแก๊กแก๊กก็ให้ลืมตาขึ้นมาดูได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นแล้วห้ามโวยวายเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขามาดีเขาจะมาตัดเล็บเพื่อคืนเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเชื่อว่าเล็บที่เราตัดนั้นก็คือเราได้มอบให้เขาไปแล้วเขาก็มาตัดเล็บเขาคืนให้เรานะครับตอนเช้าถ้าเราตื่นขึ้นมาก็เปิดผ้าดูจะเห็นว่าในห่อผ้านั้นไม่ใช่เล็บเรานะครับแต่เป็นเล็บที่เราได้ยินเสียงตัดเมื่อคืนนั่นเองนะครับเมื่อเราดูแล้วต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับเสร็จแล้วให้นำห่อผ้านั้นไปฝังดินไว้นะครับห้ามเผาหรือว่าห้ามนำไปทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับวิธีที่
Okay.
2 ในการเห็นผีนะครับคือนอนคาบธูปสีดำหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับเพราะเชื่อกันว่าทางทิศตะวันตกนั้นเป็นทิศของคนตายนะครับคนเป็นคนมีชีวิตจะไม่นิยมนอนหันศีรษะหรือว่าหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับวิธีการก็คือจะต้องทำในวันพระต้องนอนราบกับพื้นหันหัวไปทางทิศตะวันตกนอนพนมมือคาบธูปสีดำ3ดอกนะครับหลับตานะครับแล้วท่องนะโมถอยหลังจำนวน16จบเมื่อลืมตาขึ้นมาอาจจะเห็นวิญญาณอยู่รอบตัวก็เป็นได้วิธีที่ 3 ในการเห็นผีก็คือเคาะเรียกผีมากินข้าวโบราณเชื่อว่าคนที่ตายจากอุบัติเหตุหรือว่าคนตายโหงนะครับจะติดในบริเวณที่เขาตายวิญญาณไม่หนีไปไหนหรือว่าบริเวณทางสามแพร่งก็เช่นเดียวกันนะครับเชื่อว่าวิญญาณจะมารวมกันอยู่ที่ทางสามแพร่งดังนั้น ถ้าเราอยากเห็นผีก็ต้องไปเคาะเรียกผีมากินข้าว บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ บริเวณที่มีผีตายโหงอยู่ โดยการนำอาหารไปวางไว้บริเวณนั้น เสร็จแล้วก็เคาะช้อนเคาะส้อมเคาะตะเกียบเคาะไปเรื่อยๆ เพราะว่าเชื่อว่าถ้าเราเคาะนี่ก็คือการเรียกผีมากินข้าวนั่นเองนะครับ ให้เราสังเกตปริมาณอาหารให้ดีนะครับ ว่าอาหารนั้นยังอยู่ปกติไหมหรือว่าลดลงไปนะครับ ถ้าอาหารมีการลดลงไปโดยไม่มีใครมาแตะก็แสดงว่าผีหรือวิญญาณที่เราเรียกนั้นมากินข้าวแล้วนะครับ วิธีที่ 4 ในการเห็นผีก็คือการหวีผมหน้ากระจกเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นความเชื่อโบราณ วิธีการก็คือให้เราปิดไฟในบ้านทุกดวงเสร็จแล้วก็จุดเทียนหนึ่งเล่มตั้งหน้ากระจก จากนั้นเราก็หวีผมตัวเอง แล้วก็จ้องมองไปที่กระจกนะครับ จะเห็นว่าใบหน้าของเรามีการเปลี่ยนเป็นหน้าคนอื่นหรือยัง ถ้าเปลี่ยนก็คือดวงวิญญาณได้มาปรากฏให้เห็นแล้วนะครับ วิธีที่ 5สำหรับเห็นผีก็คือใส่เสื้อผ้าคนตายนะครับ โดยการตระเตรียมเสื้อผ้าของคนตายไว้ เสร็จแล้วนำไปที่วัดเมื่อไปถึงวัดแล้ว ก็ให้เราใส่เสื้อผ้าของคนตายนั้น กั้นหายใจ10 วินาที อธิษฐานถึงสิ่งที่อยากเจอ อยากเจออะไร อยากเจอผีก็อธิษฐานให้เจอผี เชื่อว่า หากทำตามวิธีนี้ก็จะได้เห็นผีตามที่ต้องการและผีหรือวิญญาณที่มาปรากฏให้เห็นนั้น ก็คือเจ้าของเสื้อผ้าที่ใส่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ 5 วิธีเห็นผีลองไปทำกันดูนะครับได้ผลยังไงคอมเมนต์ด้านล่างให้ได้อ่านกันด้วยนะครับ ก่อนจากฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปในวันนี้ สวัสดีครับ